ไปติดตามกันต่อค่ะ เรื่องราวของการประเมินทิศทางของเศรษฐกิจไทยกันบ้างดีกว่านะคะ ในมุมมองของบลจ.กรุงศรีค่ะ ซึ่งล่าสุดนั้นก็มีมุมมองเชิงบวกเกี่ยวกับพัฒนาการของเศรษฐกิจไทยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้นะคะ พร้อมแนะนำโอกาสการลงทุนในธีมเด่นมาฝากกันด้วยแหละค่ะ โดยคุณศิระข้องวิชาประธานเจ้าหน้าที่กลุ่มการลงทุนบริษัทหลักทรัพย์จัดการกองทุนกรุงศรีจำกัด หรือ KSAM เปิดเผยว่าภาพรวมเศรษฐกิจโลกในปีนี้ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีแนวโน้มขยายตัวได้ สองจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ในขณะที่เศรษฐกิจไทยมีโอกาสเติบโต สามจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ซึ่งยังไม่รวมผลของนโยบายดิจิทัลวอลเล็ต รับแรงหนุนจากมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจจากภาครัฐ การฟื้นตัวของภาคการส่งออก และจำนวนนักท่องเที่ยวที่มีแนวโน้มเพิ่มขึ้นแต่ยังคงมีปัจจัยเสี่ยงที่ต้องติดตามได้แก่นโยบายดิจิทัลวอลเล็ต ภัยแล้งจากเอลนิโย การเลือกตั้งของสหรัฐ ปัญหาภาคอสังหาริมทรัพย์ของจีน และความขัดแย้งทางภูมิรัฐศาสตร์ นอกเหนือจากนี้คุณศิระได้แนะนำ ห้า ธีมการลงทุนที่น่าสนใจประจำปีค่ะ ได้แก่ หนึ่ง ตราสารหนี้ รับประโยชน์จากการสิ้นสุดวัฏจักรดอกเบี้ยขาขึ้น สอง ตลาดประเทศกำลังพัฒนารับอานิสงส์เงินทุนไหลเข้าจากค่าเงินดอลลาร์สหรัฐอ่อนค่าสาม หุ้นคุณภาพสูงที่มีหนี้อยู่ในระดับต่ำ มีอัตราการทำกำไรสูง และมีความทนทานในภาวะเศรษฐกิจชะลอตัวได้ดี และ สี่ กลุ่มที่มีปัจจัยบวกโดดเด่นเฉพาะตัวเช่นหุ้นในกลุ่มเทคโนโลยี และ ห้า ค่ะ หุ้นไทยที่มีแนวโน้มการฟื้นตัวที่ดีค่ะ
เนี่ยจะเป็นธีมที่คนมองว่าดอกเบี้ยต้องเป็นขาลงแล้วนะครับซึ่งอันนี้จะเป็นประโยชน์กับพวกกลุ่มตราสารหนี้ธีมถัดมาในที่สองที่เรามองก็คือถ้าเกิดเฟดเนี่ยเริ่มลดดอกเบี้ยนะครับอันที่เราคิดก็คือเราเชื่อว่าตัวค่าเงินดอลลาร์ที่เคยแข็งค่ามากๆเนี่ยปีนี้จะกลับมาเริ่มอ่อนค่าลงพอดอลลาร์อ่อนก็คือเงินสกุลอื่นกลับมาแข็งโดยเฉพาะ emerging เราก็เชื่อว่าน่าจะเห็น flow กลับมาที่ตลาด emerging ดีพอสมควรธีมที่สามเราก็มองว่าถ้าเกิดการสนการลงทุนเนี่ยหลักๆเนี่ยเชื่อว่าคนน่าจะต้องกระจายตัวไปอยู่ตลาดหุ้นต่างประเทศเยอะขึ้นด้วยเนี่ยแต่ว่าปีนี้เศรษฐกิจโลกอาจโตได้กลางๆนะครับเพราะฉะนั้นการเลือกหุ้นที่มีคุณภาพสูงกำไรดีเนี่ยน่าสนใจแล้วก็ธีมที่สี่ที่เรามองนะครับเฉพาะตัวเลยเราก็กำลังเชื่อว่ากลุ่มที่เป็นเทคโนโลยีเนี่ยยังคงน่าสนใจธีมสุดท้ายนะครับก็จะมองกลับที่หุ้นไทยเพราะปีที่แล้วเราเชื่อว่าหุ้นไทยปีนี้เนี่ยจะดีกว่าปีที่แล้ว
สำหรับอัตราดอกเบี้ยนโยบายของไทยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ บลจ.กรุงศรีคาดว่าคณะกรรมการนโยบายการเงิน น่าจะมีการปรับลดอัตราดอกเบี้ยนโยบายลงหนึ่งครั้งในช่วงครึ่งหลังของปี ส่วนทางด้านของตลาดหุ้นไทยนะคะ เซ็ต Index คาดว่าสิ้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นั้น จะอยู่ที่ระดับประมาณ หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบสอง จุด หรือปรับตัวเพิ่มขึ้นได้ เก้าจุดหกหนึ่งเปอร์เซ็นต์ จากสิ้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ
เป็นอีกหนึ่งการคาดการณ์เศรษฐกิจไทยสำหรับปีนี้ที่น่าสนใจนำมาฝากกันค่ะ สังเกตได้ว่าหลายภาคส่วนเห็นตรงกันนะคะ ว่าปีนี้การท่องเที่ยวและการส่งออกนั้นจะฟื้นตัวขึ้นมาได้ ก็หวังนะว่าปีนี้จะเติบโตได้อย่างแข็งแกร่งเลยค่ะ
ค่ะ เป็นข้อมูลที่นำมาให้คุณผู้ชมนะคะ ได้วางแผนจัดพอร์ตการลงทุนกันละค่ะ